สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มตอนนี้เราก็อยู่ในเกม The Battle Cat นั่นเองนะครับ กาชาอีเวนต์ก่อนครับ พี่อาร์มมีโหลผีอยู่โหลวิญญาณอยู่ 4 อัน สุ่มไปเลย 4 อันตึงๆ ได้อะไรมาบ้าง EXP 10,000 CPU แมว Speed Up CPU แมว ขอบคุณมาก ไม่ได้ไอเทมอะไรทั้งนั้นครับ ผลึกแพลตินัมตัว rare อะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นไร กาชาแมว 7 กาชา เปิดให้หมดครับ อย่าให้เหลือ ได้อะไรบ้าง Wallet การวิจัยชาร์จครับผม อ่ะ10บวก2วิจัย <laughs> แมววัว แมววัว 10 กลายเป็นบวก2ไปแล้ว การศึกษาหมดแล้ว กาชาแมว rare ครับ มา อันนี้ก็คือ Uber Face อันนี้ไม่เอา Halloween Capsule ครับ สุ่มโบนัส 11 ครั้งด้วยต้องการอาหารแมวอีก 926 กระป๋อง มีไหมเนี่ย โอ้โห 900 กระป๋อง เราไม่มีแล้วครับผม อาหารแมวเราเบิดหมดแล้ว มา ไม่เป็นไร สุ่มธรรมดาก็ได้ จริง ๆ มันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ จริง ๆ มันต้องลดครึ่งราคาถึงจะคุ้มนะครับ นี่อะไร แมวระดับ rare แมวคนสวน จัดไปอีกหนึ่งครั้ง ดูซิ skill ลูก GM จะทำงานไหม ไม่ทำครับ กลายเป็นแมว robot โอเค แมว robot บวก1พิเศษครั้งเดียวเท่านั้นลดราคาจาก 150เหลือ 30 จัดไปครับ มันต้องลดราคาแบบนี้ถึงจะคุ้ม แมวมือปืนครับ ได้ตัวใหม่มาก็คือมือปืนกับคนสวนนะครับ ก็หมดแต่เพียงเท่านี้ จัดทัพแมวครับเดี๋ยวพี่ยามเอานี้ออกซูโม่แมวจูเลียตออก แมว rare ของเราที่เราเพิ่งเปิดมาเมื่อกี้นี้ครับ ก็จะเป็นแมวคนสวนกับแมวมือปืน ไปครับแมวมือปืน แล้วก็แมวคนสวนครับ สมรภูมิตุรกี เป็นสมรภูมิที่อยู่ห่างกันพอสมควรนะครับ ตอนนี้เลือดป้อมเรา 24,000เลือดป้อมเขา 10,000 เลือดป้อมตอนนี้ก็หลักหมื่นกันแล้ว ไปดูกันก่อนว่าแมวคนสวนจะเป็นยังไงครับ โจมตียังไง ใกล้หรือไกล พี่อาร์มก็ไม่ได้อ่านมาก่อนนะว่าโจมตีใกล้โจมตีไกลนะครับ เน้นใช้งานอย่างเดียวครับ โอ้โห ก็ถือว่าโจมตีเร็วอยู่ ไปครับ แมวมือปืนครับ การที่เขาใช้ปืนเนี่ยน่าจะหมายความว่าโจมตีระยะไกล จริง ๆด้วย ก็ไกลนิดนึงแต่ว่าระยะก็ตามนั้นครับ ก็ไกลแล้วก็ไม่ได้ยิงอะไรที่มันเร็วเท่าไหร่ มีการ cooldown เล็กน้อยถึงปานกลาง ยิงยัดหน้าเข้าไปครับ เงินเบิ่มเบิ่มครับเอบิสือเตรียมออกมาได้ครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็เอาคนสวนกับคาวบอยไปก่อนแล้วกันนะ โอ้โห แล้วเจอหมูแดงครับ หมูแดงเพื่อนหมูเด้งครับ ก็มาดูกันว่า unit 2ประเภทนี้ของเรานั้นจะสามารถเอาอยู่หรือไม่นะครับ กับ unit ธรรมดาก็เหมือนเอาอยู่อยู่นะ แต่พอเจอ unit ระดับหมูเด้งเข้าไปเนี่ย ก็แน่นอนว่าเขาไม่สามารถสู้ได้ เพราะเขาคือบอสนะครับ หมูแดงเพื่อนหมูเด้งเนี่ย กระเด็นกลับหลังกัน โอ้โห เป็นว่าเล่น แต่ชอบแมวคนสวนแมวคนสวนมันโจมตีไวดี แต่ damage อะไรก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับอาจจะมีแค่ความไวต้องเจอมือปืนของเราครับปากยิงเข้าไปอ้าวหมูแดงเพื่อนหมูเด้งตายไปแล้วอันนี้ไงหมูเด้งมาแล้วเนี่ยฮิปโปตัวเบิ่มๆโอ้ทำไมเขามากันเยอะอะไรมากมายขนาดนั้นล่ะส่ง unit ธรรมดาพวกนี้ไปสู้ก็ชนะแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องส่งตัวเทพไปก็ได้แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วตังเหลือเอาเทพไปแล้วกันเริ่มจากโพไซดอนก่อนครับปาก หายก็มี unit ปืนเล็กนะครับก็คือมือปืนพวกนี้ ไปกับปืนใหญ่โพไซดอนครับอ่ะโทโมเอะมาละน่ารักนินจาสาวผู้น่ารักของเรา ยิงเข้าไป หายเกลี้ยงเกลี้ยงเกลา โดนทั้งระเบิดโดนทั้งปืนใหญ่โดนทั้งปืนน้อยโดนทั้งกรรไกรตัดหญ้าครับจะมาชนะเราได้ยังไงครับโพไซดอนขยับเข้าไปแล้วครับแล้วยิงครับปึ้งหายทีละ 2,000 โทโมเอะโยนระเบิดลงมาอีกหายไปอีก 2,000 บึ้มหายเป็นหมู่คณะพี่อามี speed up นี่นะใช้ดีกว่านะครับแต่อันดับแรกมาจัดทัพแมวกันก่อนดีกว่าครับเอากองทัพแมวที่สแปมได้ไวสแปมได้ไวแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปโจมตีได้อย่างรวดเร็วครับแมวเทพทั้งหลายไปอยู่สล็อตล่างซูโม่ไปแท้งแมววัวนี่ก็ถือว่าไวนะต้องการแมวที่มีความเร็วครับในการจบเกมแมวนินจาไงแมวนินจาก็เร็วนะครับแมวนินจาแมวซามูไรแมวซอมบี้แมวกล่องไม่ค่อยได้เล่นแมวกล่องเลยเอาแมวกล่องมาบ้างเรามี speed up ด้วยนะครับก็จะเล่นเร็วขึ้นใช่ไหมมันก็จะไม่ชักช้าละโหไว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 โอ้โหเดินแป๊บเดียวมาถึงนี่ละ ไวมากครับ ไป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 โอ้ ตีกันยับเลยเราจะเล่นทันเขาหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับความไวนี่มันไวมากเลยนะครับมันจะจบเร็วมากเลยในแต่ละด่านยิงปาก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 โหสะใจครับนั่นแหละเร็วๆนี่แหละ เสียเวลาอะไรเล่นกันช้าๆสมรภูมิอะไรอ๋อสมรภูมิรัสเซียลืมมาครับลุยกันต่อสมรภูมิรัสเซียเล่นกันแบบ speed up ครับ speedrun ครับมันจบแค่นี้เหรอเพื่อนไป แมวนินจาไป โอ้โหกอริลล่าบัวน้องบัวน้อยออกมาครับออกมาทำไมครับบัวน้อยครับมันไวไปไหมเนี่ยบางทีพี่อาร์มก็แบบว่าตามไม่ทันนะครับ ไวจัด เฮ้ยทำไมกองทัพเรามันโดนตีโต้กลับมาอย่างนี้ล่ะไม่ได้แล้วครับสงสัยต้องโปไซดอน อ่ะยิงไปก่อนครับโปไซดอนวิ่งตามแมวซูโม่ครับหายไปโทโมเอะไป แมวกล่องไป ซูโม่ไป วัวไป ลุย โอ้โหไปโปไซดอนยิงป้อมให้หน่อย จบไปเรียบร้อย speedrun speedrun ต่อเนื่องไปที่สมรภูมิกรีซโอ้โหแล้วอยู่ใกล้กันมากซูโม่ไปก่อนครับซูโม่ไปแทงก่อนโอ้โหหมูแดงเพื่อนหมูเด้งมาแล้วไปซูโม่ไปส่งซูโม่ไปแทงครับเราต้องมีตัวแทงเยอะๆนะครับก่อนที่จะออกไปเป็นพวกโพไซดอนอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ไปซูโม่ไปเยอะๆเลย ยิง ยิงยิง ยิงถล่มอัดหน้าบ้าน ตอนนี้ unit ฝั่งเขานี่ ตัวบอสไม่มีออกมาแล้วใช่ไหม เราจะได้ส่งตัวธรรมดาของเราไปสู้เลยนะครับ มันก็จะโอ้โหมาแล้วครับ แมวน้ำครับ นี่แหละ แมวน้ำตัวนี้แหละที่เราจะโดนเขาโจมตีแบบตึงๆ แมวน้ำตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับเอบิซไป ส่งเอบิซไปเรียกเงินเรียกทองก่อนครับไม่น่าจะเรียกไหวครับ เอาโดนตีบ้านด้วยครับโอ้โหหยามเรามากโพไซดอนออกไปปึ้มหายจบโทโมเอะไป แมวนินจาไป เอาแมวที่มีความเร็วไปครับโยนระเบิด ยิงปืนใหญ่ มันก็ speedrun ไปนะบางทีเราก็เล่นไม่ทันนะครับมันไวไปไง เรียบร้อยกามาโตโต้ปลดล็อกมาแล้วเหรอกามาโตโต้มีแมวใหม่มาด้วยนะครับ เป็นแมวพิเศษใช่ไหมมันจะเป็นแมวถั่วนี่ไง ทีนี้ก็ส่งกามาโตโต้ไปหาของได้ใช่ไหมแต่ที่กามาโตโต้ไปสำรวจแบบเต็มรูปแบบไปเลย ทีนี้ก็รอกามาโตโต้นะครับกรีซผ่านต่อไปอิตาลีครับเล่นกันแบบ speedrun มาแล้วครับหมูเด้งครับเพื่อนเขาคือหมูแดงเราจะปล่อยเขาเข้ามานะครับปล่อยเข้ามาจนเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเงินเราจะพอไหมมันมาคนเดียวเลยนะเนี่ย มันไม่มีเพื่อนมาเลยไม่มีเพื่อนมาหรอครับฮะทำไมนายถึงมาคนเดียวยิงด้วยปืนใหญ่ไปครับ นี่ไงมาละเพื่อนเขา ทำไมหมูแดงไม่มาพร้อมหมูเด้งเมื่อกี้นี้แทงไปเราน่าจะสามารถเอา unit ของเรา unit ธรรมดาพวกนี้ชนะได้อยู่แล้วล่ะคิดว่านะครับไม่ต้องถึงขั้นเอาโพไซดอนหรอกนั่นแหละแล้วเราก็ยิงเข้าไปครับบัวน้อยครับบัวน้อยออกมาครับ เราน่าจะตายตรงนี้ ใช่ต้องตายอยู่แล้วล่ะสู้ไม่ได้แน่นอน เขาคือทหารระดับบอสนะครับ มันยากที่เราจะสู้เพราะฉะนั้นไปครับโพไซดอน บึ้มหายเอบิสึไป พวกระดับบอสก็ต้องเจอระดับเทพของเรา โทโมเอะไป ทีนี้ก็สบายแล้วครับแมววัวแมว ซูโม่อะไรต่างๆออกไป เน้นไปที่ความเร็ว ยิงหน้าหงายหายกันไปทั้งกองทัพโทโมเอะนี่ไปกับโพไซดอนนี่อย่างตึงอ่ะ speedrun ได้แมวใหม่เป็นแมวบูกี้ครับจัดทับแมวบูกี้เอาอะไรออกดีเอาแมวไอ้นี่ออกแมวกล่องออกและเอาแมวบูกี้มาใช้เงินสร้างแค่50ครับน้อยมากสมรภูมิโมนาโก โอ้ฉากอยู่ห่างกันมากไปแมวบูกี้ <laughs> เดินดูมันเดินไปบูกี้นินจา ซูโม่ นักร้องแมวขาล็อกมือปืนซูโม่เราก็สามารถสแปมบูกี้ไปเรื่อยๆได้มันสร้างไวเนาะส่งอะไรได้ส่งไปก่อนครับ ยิงอะไรได้ก็ยิงครับ ไปครับตีบ้านตีเมืองครับตีไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวต้องมีบอสออกมาแน่นอนเชื่อพี่อามแต่ตอนนี้เราตีเข้าไปก่อน จะออกมาไหมเนี่ยบอสเนี่ยฮะเฮ้ยไม่ออกมาเหรออ้าวมาแล้วครับแพ้แก่ทั้งหลายซึ่งตอนนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวก่อน อ้าว มันจบไวจังเหรอพี่อาร์มไม่ได้ทันดูหน้าจออะไรเลยสเปนครับลุยต่อ speedrun กันสุดๆอ่ะเฮ้ยจระเข้มาไวมากเดี๋ยวก่อน ทำไมจระเข้เขาวิ่งมาเร็วขนาดนี้อาจเจอแมว ซูโม่กับแมวขาร็อกเราเข้าไปก็ไม่สามารถจะต้านทานอะไรเราได้ละโอเคบูกี้แล้วก็ นินจาครับแล้วก็บูกี้นินจาแล้วก็ซูโม่แล้วก็ขาล็อก เดี๋ยวส่งปืนไปด้วยนะครับปืนไปซูโม่ไปบูกี้นินจามาแล้วครับนั่นคือ แมวน้ำของเรานั่นเองของเขาไม่ใช่ของเรา ตอนนี้ก็ ยิงยิงกันอยู่หน้าบ้านนะครับส่งบูกี้แล้วก็นินจาไป ยิงยิงกันเข้าไป โอ้โหทำไมพี่เขา บุกมาไวจังเลย ยิงยัดหน้าเข้าไปโอ้โหเดี๋ยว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 เลยเดี๋ยวเลยเฮ้ยแมวน้ำก็โหดเกินไงโอเควัวควิดวัวควิด วัวควิดสุดๆซูโม่ออกไป ซูโม่วัวควิดปืนยิง เราจะได้ยิงอยู่ข้างหลังฟรีๆนะครับแต่ป้อมเราเลือดจะหมดแล้วนะครับยิงยัดหน้าไปทีนึงหายหมด ไปโพไซดอน <laughs> บุกกันไปกันมา บูกี้นินจาไว้ เดี๋ยวโทโมเอะเราก็ได้ออกมาแล้วโทโมเอะออกมาแล้วครับโทโมเอะก็วิ่งเร็วนะมั่วมากเลยอะเล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ บึ้มไม่หายด้วยเยี่ยมแต่สนุกดีนะวิ่งเล่นกันเร็วๆแบบนี้นะครับสมรภูมิฝรั่งเศส speedrun จระเข้จะออกมาอีกไหมไม่มาครับไปบูกี้นินจาเราจะไม่ส่ง unit มากจนเกินไปนะครับเรากลัวโดนหมูเด้งหมูแดงสวนแบบเมื่อกี้นะครับมันจะพังกันทั้งกองทัพนะครับผม เนี่ยแหละอะไรที่มันสร้างเร็วๆสร้างไปก่อนนั่นแหละ อยู่กันหน้าบ้านนั้นไปเขาเดินออกมาจากป้อมก็โดนเราตีเนาะโดนเราตีด้วยแมวนินจานะครับดูแมวนินจาตั้งเยอะตั้งแยะ โจมตีพร้อมกัน เขายังไม่แทบจะไม่เป็นอะไรเลยนะ โอ้โห เกินไปเกินไปบัวน้อยเกินไป โอเครู้เรื่องครับไปบิซึลุยเรามีตัวแท้งอยู่ไม่ต้องกลัวซูโม่เราแท้งให้ โอ้โหมาแล้วครับนั่นคือแมวน้ำมาอีกแล้วไปโพไซดอนลุย แล้วก็ซูโม่ไป ยิงหายหงายเงือบกันไปหมด พอเราเงินเยอะๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ง่ายแล้วครับ เฮ้ยโอ้โห แมวน้ำมา2ตัวเลยเหรอ เยอะเกินไปไหมเอบีสื่อไปอีกหนึ่งเลยครับ ไปก็ทำไมเยอะแยะครับ ต่อไปพี่อามจะเน้นแมวที่มีความเร็วแตกแล้ว จัดทัพทีมที่เน้นไปที่ความเร็วนินจาแมววัว นินจาแมววัวซูโม่ครับพวกนี้เร็วจีกันทั้งนั้นมีใครที่เร็วกว่านี้อีกไหมจริงๆมันก็ไม่เหลือแมวที่แบบเร็วแล้วนะจริงๆแมวที่มีความเร็วเนี่ยมันก็เร็วกันแค่นี้แหละ นอกนั้นก็ไม่มีความเร็วอะไรเป็นพิเศษแล้วนะครับ แมวถั่วเอาแมวถั่วไปใช้บ้างเอาไปแทนแมวนี้เลยแทนแมวคนสวนนะครับสมรภูมิเยอรมนีเราควรเอา unit อะไรออกไปดีครับบูกี้นินจาเนาะแต่อันดับแรกเอาบูกี้กับนินจาไปก่อนถั่วก็ถือว่ากระโดดได้ไว แต่มันก็วิ่งช้ากว่าบูกี้เนาะนินจาวัวบูกี้ไปครับ เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความเร็วต้องพวกนี้ โอ้โหขวิดกระเด้งกระดอนครับ ยิงยัดหน้าเข้าไปครับ เงินเบิ่มเบิ่มวัวกับนินจาใช้เงินสร้างก็700นะครับ เพื่อที่จะสร้าง2 unit นี้ บวกบูกี้ก็750โอเคมากันแล้วครับ unit ระดับหัวหน้า เราจะปล่อยมันอยู่อย่างเงี้ยแหละ ไม่ทำอะไรละ จังหวะมาก็ยิงหายกันไปให้หมด โพไซดอนเตรียมออกครับ speedrun ครับบัวไปครับผม ยิงหายหงายเงิบ โอ้โหโพไซดอนอย่างตึง ยิงหายหงายเงิบโทโมเอะปาระเบิดใส่อีกต่างหาก เล่นแบบนี้น่าจะเร็ว เอา unit ธรรมดาธรรมดาออกไปก่อนนะครับ อีกสักหนึ่งภารกิจแล้วกันนะครับ สมรภูมิเดนมาร์ก ป้อมของประเทศเดนมาร์กนี่สวยนะครับ เป็น siren นะครับ หรือเป็นนางเงือก mermaid อะไรประมาณนี้ป้ายวัวนินจา ไถไป นั่นแหละ วัวไถครับ เราก็รออยู่บ้านครับ อัพฐานรอครับ แค่2 unit นี้ก็ตึงละ ตึงมากอะบอกเลย ฐานเราเลเวล8แล้วอะสูงสุดแล้วอะอ่ะ ดูกันต่อไปครับ ดูว่าเขาจะมาเป็นอะไร เดี๋ยวตัวหัวหน้าตัวแม่ทัพต้องออกมาแน่ เราก็จะออกไปเป็นโพไซดอนเลยนะครับ ช้างครับผม สติ๊กแมนตายให้หมด ไป โอ้โห โพไซดอนโดนโจมตีกลับหลังเลยเหรอ ยิงหน้าช้าง เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะโพไซดอนจะ โพไซดอนตายเพิ่งเคยเห็น โทโมเอะไปครับ โพไซดอนตายไปก็ยังมีโทโมเอะ เดนมาร์กนี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะครับเนี่ย โอเค แต่เราก็ใช้โทโมเอะในการต่อสู้นะครับ แล้วก็ทำให้ช้างนั้นได้ตายลงไปแล้ว อ่ะ หลังจากนี้ก็น่าจะสบายๆแล้วล่ะนะ โพไซดอนตัวที่2ต้องออกมาแล้วอะ อ๋อ หลังจากนี้เนี่ย ก็นี่ก็เพิ่งเคยเห็น ระดับ uber rare ตายนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆเดนมาร์ก แมวมัดเชือกครับ เป็นแมวตัวใหม่ที่เราได้มา แต่เราก็ยังไม่ได้อัพโพไซดอนนะครับ จริงๆก็มีอีกหลายแมวที่พี่อาร์มอยากจะอัพ แต่ว่ายังไม่ได้อัพตอนนี้ เฮ้ย แมวใหม่ครับ แมวกิ้งก่า ปลดล็อกแมวพื้นฐานทุกตัวแล้ว ถึงเวลาวิวัฒนาการ มาดูการเปลี่ยนคลาสดีกว่า อัปเกรดแมวของนี้เป็นเลเวล10เพื่อปลดล็อกการเปลี่ยนคลาส โอเค ไอตัวแรกที่พี่อาร์มควรจะอัปเกรดเนี่ยคือแมววัวเลย เราใช้แมววัวบ่อยมากนะครับ เลเวล10แล้ว จากแมววัวกลายเป็นแมวยีราฟเฉยเลย แมววัวรวดเร็วดังสายลม กลายร่างเป็นแมวยีราฟครับ มันก็ยังวิ่งไวอยู่ใช่ไหมล่ะ แล้วเราต้องอัปเกรดจนถึงระดับเลเวล30นะครับ ถึงจะกลายเป็นอีกร่างหนึ่งนั่นเอง เท่านี้ก็ประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แค่นี้ก็ตึงละ สมรภูมิถัดไปจะเป็นสมรภูมินอร์เวย์นะครับ ซึ่งพี่อาร์มก็คิดว่าเราน่าจะต้องเจอกับกองกำลังที่แข็งแกร่งแน่นอน เอาละครับสำหรับวันนี้พี่อาร์มเซเมอร์และเกม The Battle Cat ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ